สวัสดีครับ วันนี้ จะเลียนแบบคลิปของใน TikTok นะครับ ที่เอายากันยุงทา แล้วมันจะใสขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ต้องลงทุนหลายพันนะครับ หลายตังค์นะครับ ไม่ต้องลงทุนครับ แค่นี้นะครับ ดูครับ โห อะไรออกครับคราบเหลืองๆครับ ดูนะครับ เรียบร้อยแล้ว ในคลิปเขาใช้ <laughs> ในคลิปเขาใช้ไอ้สำลีนะครับ แต่ผมใช้นี่เลยครับ ป๊าดป๊าด เป็นไงครับ ก่อนและหลัง สุดยอดไหมโอ้โห สุดยอด แค่นี้ครับ โอเคครับ